สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะลองมา ต้มลวกไข่กันนะครับ ประมาณใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึง ที่น้ำร้อนปลายพู่ครับ วันนี้เราจะมาลวกไข่ดูความเป็น ครีมมี่หรือว่าไข่ยางมะตูมครับ เรามาดูกันครับ วันนี้ที่น้ำร้อนปลายพู่กะปงครับอำเภอกะปง เรามาดูกันครับ เราต้องเอาไข่ จมลงไป ให้ถึงท้องเลยครับ ให้น้ำท่วมไข่นะครับ ร้อนนะครับ โอเคครับ ประมาณ 15 นาทีครับ
อันนี้คือสุกยังไงครับ15 นาที
15 นาทีคือสุกประมาณยางมะตูมครับ เป็นครีมมี่ครับ ไข่แดงครับ จะ รู้สึกแข็ง
อันนี้เขามาจากไหนกันเนี่ย
อันนี้ก็เขามาแช่แถวนี้ครับ คนแถวนี้แถวนี้
มันมีเช่าหรือไงทำไมมันมี ตาข้าวแช่ไข่อ่อน
อ๋อ สงสัยเช่ามาจากร้านตรงนี้ ไข่ออนเซ็น 84
84นี่คือ เลขตะกร้า
เหลือใช่ครับ เหลือจากก้าครับ
นี่ครับเริ่มแล้ว
นี่ครับมาดูความ แตกต่างครับ ก่อนแช่หลังแช่ครับ
อันนี้ไข่ที่มันมีรอยร้าวอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ ไข่แดงเดี๋ยวเราจะมาเจาะไข่แดงกันนะครับ ประมาณ 15 นาทีครับ
We'll all be free. Someday we'll live as one family in a sweet harmony.